นางเอกไอซ์อามีนาได้วิชาไปเยอะแน่ค่ะเพราะนอกจากเปิดกล้องวันแรกของละครพลับพลึงสีชมพูจะได้ประกบทั้งเทพแอนดริวในบทเจ้าของโฮมสเตย์แล้วยังมีพี่ธงธงจอมพลิ้วเป็นเพื่อนช่วยสอนวิชาทําขนมโดยในเรื่องสาวไอซ์เป็นลูกอภิมหาเศรษฐีเพิ่งกลับจากเมืองนอกแต่ขอมาอาศัยอยู่โฮมสเตย์เพราะปิ๊งพระเอกและเปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นพลับพึ่งเพราะล้มลงในกอพลับพลึงสาวไอซ์ Ice, ขอจูนขมับปรับตัวเข้ากับคาแรคเตอร์อีกนิดซึ่งเห็นแววว่าไปได้สวยแน่ค่ะในขณะที่พี่แอน วิวสมศักดิ์ศรีเทพแสดงอย่างพลิ้วไม่มีสนิมน,น้ำค้างเกาะแม้แต่นิ้เดียวเป็นการเปิดกล้องที่สมบูรณ์แบบที่สุดเรื่องหนึ่งเลยล่ะค่ะสนุกค,ค่ะแล้วก็ตื่นเต้นค่ะมันเหมือนได้มาเจอบรรยากาศใหม่ๆเก่งปากสั่นเลยครับเข้ามือไม้สัน่นวันแรกก็เกง่เกงๆค่ะแต่พอเริ่มซีนสองอะไรเงี้ยมันก็เริ่มรู้สึกว่าพี่เขาก,พขาก็พี่เขาก็เล่นพี่เขาก็ชิลค่ะเราก็เลยแบบเออไม่เกรงมันมันง่ายกว่ามันสบายกว่าค่ะ ช่วยช่วยกันครับช่วยช่วยกันไม่ต้องเห็นแววแล้วฉายแสงขนาดนี้แล้วเทีย